นิทานพื้นบ้านภูมิใจเสนอ เรื่องขุนช้างขุนแผนต่อจากความเดิมตอนที่แล้ว พระไวยได้ฟังมารดาอ้อนวอน จึงคิดว่าถ้าปล่อยช้าเนิ่นนานไป ขุนช้างถูกประหารชีวิต แม่ของตนคงไม่มีความสุข บาปกรรมก็จะมาตกแก่ตน ถึงขุนช้างจะชั่วช้าแต่คนเขาก็รู้ว่าเป็นสามีของแม่ ครั้นตนนิ่งเฉยเสีย คนเขาก็จะนินทาได้ จึงบอกกับแม่ไปว่า แม่ไม่ต้องร้องไห้ ลูกจะไปเพชรทูลขอชีวิตขุนช้างดู ถ้าท่านโปรดขุนช้างก็คงไม่ตาย แต่ถ้าถึงคราลูกนั้นก็จนปัญญา นางวันทองบอกว่าจะให้เงิน เป็นค่าทูลขอชีวิตจำนวน2 ชั่ง ทำให้พายงามโกรธ ชะน้อยหรือมารดา ช่างว่าได้ นึกว่าไก่แล้วจะล่อซึ่งข้าวสาร เห็นว่าลูกนี้จน อาจบนบาน เหตุว่าท่านเศรษฐีมีเงินทอง นางวันทองบอกว่าอย่าถือแม่เลย เพราะแม่นี้เหมือนคนบ้าพูดออกมาไม่ทันได้คิด ต่อจากนั้นพระไวยก็รีบเดินทางเข้าเฝ้าสมเด็จพระพันวษา โดยกราบทูลว่าขอเดชะ พระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อม การที่ขุนช้างต้องโทษประหารชีวิต ทำให้มารดาของข้าพระพุทธเจ้า โศกเศร้าเสียใจมาก มิได้เป็นอันกินอันนอน ถ้าไม่รีบกราบทูล พระองค์เห็นทีนางคงต้องตาย หรือเป็นบ้า ทำให้ข้าพระพุทธเจ้า สงสารมารดา เพราะตั้งแต่พลัดพรากจากกันมา ตั้งแต่อายุ7 ขวบ ก็ยังมิได้ตอบแทนบุญคุณท่านเลย จึงขอพระองค์พระราชทานอภัยโทษให้แก่ขุนช้าง ซึ่งเสมือนช่วยชุบชีวิตมารดาของข้าพระพุทธเจ้าไว้ ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า สมเด็จพระพันวษาทรงคิดว่า ถ้าหากไม่ไว้ชีวิตขุนช้าง นางวันทองคงตรอมใจตาย พระไวยก็คงจะต้องอับอายพวกขุนนาง สู้เอาใจพระไวยไว้ใช้สอยจะดีกว่า จึงตรัสถามว่าแม่เองข้าชังน้ำหน้า ที่ไปมีผัวอันชั่วช้าอย่างไอ้ช้าง แต่ถ้าไอ้ช้างมันตายแม่เองอาจจะดีกับพ่อเองก็ได้ ไอ้คนใจบาปอย่างนี้ทิ้งไว้ ก็หนักแผ่นดิน เองจะขอชีวิตมันไว้ทำไม พระไวยจึงกราบทูลว่าความจริงนั้นกระหม่อมฉันก็แค้นขุนช้างอยู่ แต่เพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณมารดาจึงต้องมากราบทูลขอชีวิตขุนช้างไว้พระพุทธเจ้าข้า สมเด็จพระพันวษาจึงตรัสว่าการยกโทษให้ไอ้ช้างครั้งนี้ เพราะข้าเมตตาเองที่เห็นเองจะตอบแทนพระคุณแม่ แล้วตรัสสั่งพระรองเมืองให้ไปถอดขุนช้างออกจากคุก มาส่งตัวให้แก่พระไวย โดยอย่าให้ใครมาคิดค่าลดโทษให้เป็นอันขาด พระรองเมืองจึงชวนพระไวยไปนั่งรอที่หับเผย แล้วสั่งให้ผู้คุมไปถอดขุนช้างออกมาจากคุก ผู้คุมนำตัวขุนช้างมายังหับเผย ขุนช้างก้มลงกราบ เนื่องจากขุนช้างเดินไม่ไหว พระไวยจึงให้บ่าวไพร่ช่วยกันทำเปหามขุนช้างออกมา เมื่อถึงจวนของพระไวยนางวันทองเห็นขุนช้างก็ดีใจ เข้าไปพยุง ส่วนขุนช้างก็กอดเมียไว้ วันทองจึงพูดว่าที่รอดมาได้ เพราะลูกแท้ๆ พระไวยสั่งให้สร้อยฟ้ากับศรีมาลาจัดสำรับข้าวปลามาให้แม่วันทองกับขุนช้างกินอย่างอิ่มหนำสำราญ ทั้งสองผัวเมียให้พรพระไวย ขุนช้างเอาเงิน20 ชั่งมากองบอกว่าเอาไปซื้อข้าวปลามากินกัน พระไวยบอกว่าอย่าทำอย่างนี้ไม่ดี เหมือนกับตนรับสินบนจากแม่ ขอให้เอาเงินคืนไป นางวันทองเห็นดังนั้นจึงรีบหยิบเงินใส่กระทาย แล้วลาลูกชายนั่งเรือมาถึงสุพรรณบุรี ยายเทพทองเห็นลูกชายกลับมาก็ดีใจ บรรดาเพื่อนบ้านต่างก็มาเยี่ยม ขุนช้างให้สอนพญาไปนิมนต์พระมาทำพิธีสะเดาะเคราะห์และรดน้ำมนต์ให้แก่ตนเป็นเวลา3 วัน เพื่อขับไล่เสนียดจันไร กล่าวถึงพระไวยเมื่อชนะความขุนช้างแล้ว ก็กลับมาอยู่บ้านกับเมียทั้งสอง พร้อมญาติสนิทมิตรสหาย ขาดอยู่ก็แต่แม่ที่ไปอยู่กับคนชั่วช้าวิปริตอย่างขุนช้าง ซึ่งไม่คู่ควรกันเลย คิดว่าจะไปรับแม่ให้กลับมาอยู่กับพ่อ ยามดึกสงัดคืนนั้นเองพระไวยลงจากเรือนมุ่งหน้าไปยังบ้านขุนช้าง แล้วร่ายมนต์สะกดทำให้ภูตพรายของขุนช้างวิ่งหนี ผู้คนในบ้านต่างพากันล้มหลับทับกัน พระไวยให้พายไปถอดกลอนประตูบ้านของขุนช้าง จนถึงชั้นที่3เดินเข้าไปเปิดมุ้ง เห็นแม่นอนอยู่บนเตียงเคียงข้างขุนช้าง ก็ให้รู้สึกแค้น ลงนั่งขอขมาแม่แล้วเป่ามนต์ลงไป ทำให้นางวันทองตื่นขึ้น นางเห็นลูกชายยืนอยู่ข้างเตียง คิดว่าเป็นผู้ร้ายจึงร้องขึ้น พระไวยบอกว่าลูกของแม่เอง นางจึงลุกออกมากอดลูกรักแล้วร้องไห้ ถามว่ารอบมาได้อย่างไร พ่อใช้ให้มาหรือเจ้ามาเอง นี่ถ้าขุนช้างตื่นขึ้น จะเกิดเรื่องราวใหญ่โต เจ้ามีธุระอะไรบอกแม่มา ไม่ควรทำอะไรอย่างคะนองใจ อย่างพ่อเจ้า จะทำให้เกิดความเดือดร้อนขึ้น พระไวยสารภาพว่าการกระทำครั้งนี้เป็นความผิดของลูก แต่ก็เพราะลูกรักแม่ เนื่องจากว่าขนาดนี้ลูกมีทุกอย่าง ขาดอยู่เพียงอย่างเดียวก็แต่แม่เท่านั้น ที่ลูกมาวันนี้หมายจะมารับแม่ไปอยู่ด้วย แม้นจะเกิดเหตุอะไรขึ้นก็สุดแต่เวรกรรม มาอยู่ใยกับไอ้ช้างหินชาติ แสนอุบาทในจิตริษยา ดังทองคำที่เลี่ยมปากกะลา หน้าตาดำเหมือนหมิ่นหม้อมอบ ถ้าแม่คิดเอ็นดูลูกขอแม่จงไปอยู่กับลูกเถิด นางวันทองตอบลูกว่าทุกวันนี้ใช่แม่จะผาสุก มีแต่ทุกข์ใจเจ็บดังเหน็บหนาม ต้องจำทนทนกรรมที่ติดตาม จะขืนความคิดไปก็ใช่ที เมื่อพ่อเจ้าเขากลับจากรบที่เชียงใหม่ เขาก็เพิกเฉยไม่เห็นเขาเพชรทูลอย่างไร สักอย่าง เจ้าก็เป็นถึงหัวหมื่นมหาดเล็ก จงกลับไปคิดกับพ่อของเจ้า ว่าจะฟ้องร้องพระเจ้าอยู่หัวอย่างไร จะมาลักพากันไปอย่างนี้แม่ไม่เต็มใจ พลายงามได้ฟังแม่พูดดังนั้นก็บอกว่า ที่แม่ไม่ไปเพราะรักขุนช้างมากกว่าพ่อ ขนาดลูกมารับแม่ก็ยังไม่ไป อย่างไรเสียลูกจะต้องพาแม่ กลับไปให้จงได้ จะตัดเอาหัวของแม่ไปทิ้งตัวแม่ไว้ที่นี่ แม้นจะบาปกรรมอย่างไรลูกก็ยอม